สวัสดีจ้ามาตามมารุ่นลาวสตาร์ของวันที่สองพี่น้องตรวจของวันที่หนึ่งก่อนเนาะจ้าเพิ่นออกหนึ่งเกตหกบนว่าสั่นพี่น้องสังเกตเบิ่งเลขตัวนี้ น่าสิออกหนึ่งหกก็ได้หนึ่งเกตก็ได้เนาะเกตหกว่าสั่น นี่ เขาอยู่ในนี่แต่ว่าเลขแม่มิลาว่าเขาเด้อจ้ะเด้อล่างเก้าเก้าว่าสั่นเข้าวิ่งรูดที่หนึ่งเนาะเข้าตรงนี้เอามาว่างไว้ตรงนี้อันนี้บอมาเนาะพี่น้อง เก้าเก้าล่าง หนึ่งเจ็ดหกบนพันนะแทนที่จะออกหนึ่งหกไอ้เฮ้าออกตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้นะพี่น้องนะเอาเลขหลุดไปจากเข่าตัววิ่งรูดที่หนึ่งเนาะ ออกหกเจ็ด ออกเจ็ดหกเจ็ดกับหกบวกกันเป็นสามจ้ะ สูตรคำนวณบนหลักสิบหลักหน่วย หลักสิบได้สามได้เจ็ดได้แปดหลักหน่วยได้ห้าหกเจ็ดว่าสั่นจับคู่จ้ะ สามห้าเดี๋ยวแม่มิลาเปลี่ยนสอก่อนพี่น้อง เอาหลุดลงไปละสามห้า สามหก เจ็ดห้าเจ็ดหกเอาเจ็ดเจ็ดนะพี่น้องนะเจ็ดห้าเจ็ดเจ็ด เจ็ดห้าเจ็ดเจ็ด วิ่งรูด อยู่ที่สามนะจ๊ะเด้อตรงนี้มันต้องมาร้อยเปอร์เซ็นต์ละ สูตรคำนวณล่างจากหลักสิบหลักหน่วยหลักสิบได้สามได้เก้าได้แปดหลักหน่วยได้หนึ่งสองสามมาสั่น สามหนึ่ง สามสอง อยู่กับแมวเป่าเป่าล้วงแม่ล้วงแม่มันที่ตกได้ลูก สาม สามสองเอาเก้าสองเก้าสาม เก้าสอง เก้าสามเบิ่งเลขติดสามสิมาบ่วิ่งรูดที่สามบนและล่างจ้ะเอา เอาอย่างน้อมาว่างไว้อีกตัวหนึ่งนี่เอาเกตเนาะเกตหลักสิบเกตหลักหน่วยว่าสันวิ่งรูดบนล่างที่สามกับเกตละจ้ะ เอา ค่าตะลุ่นรัฐบาลพี่น้องเอ้ยมันคักมันแน่ เอาประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ บ่ได้เอาคลิปรัฐบาลลงให้เนาะลูกฝันแม่นคักแม่นแน่พี่น้องเลขทะเบียนรถหกสี่หนึ่งเก้าสั่นฝันว่ารถหายหายแล้วได้คืนสั่นจัดไปหกสี่สี่หกหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งพี่น้องบ่ได้ลงคลิปเสียดายดีใจนะพี่น้องทั้งกรุงเทพเด้อทักมาแม่น้องฝันไหมว่าสั่น ได้เต็มเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาประมาณนี้จ้ะพี่น้องเว่าหลายใหญ่ห้างนี่คือลาวสตาร์ออกบ่ายสามสี่สิบห้านาทีเนาะอันลาวลงแล้วก็สิเอาห้าน้อยลงลาวพัฒนาลงเนาะ รอบที่แล้วลาวพัฒนาอัดไว้อย่างดีเขาอยู่ห้าหกหกห้านี่แหละพี่น้องถ้าจำว่าผิดแต่ว่าลืมเปิดล็อก พี่น้องเลยบ่ได้เห็นน้ำจอยก็ถือว่าเขาพี่น้องมีสูตรเป็นของตัวเองกับเขาเนาะจ้ะเนาะประมาณนี้จ้าเรื่อยๆกันทุกวันเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีจ้าเรื่อยๆจ้า